ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชมในช่องเขียดตะลุยแหลก Channel นะครับ วันนี้ เขียดก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับ มาบอกท่านผู้ชมนะฮะคือพัดดัง เดี๋ยวผมจะ ลองมาซ่อมนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปตอนรื้อแล้วฮะแล้วก็ตอน ประกอบให้ดูนะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า เราสามารถซ่อมเองได้โดยที่ไม่ต้องไปเสียค่าแรงใด ๆ นะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้นะครับข้าวของมันแพงมากนะฮะอะไรที่เราซ่อมได้เราก็ซ่อมกันไปนะครับ ฝากแชร์คลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ แชร์ให้กับ คนทางบ้านได้รู้นะคะเพื่อร้านค้าท่านใดที่ พัดลมตัวนี้มันเสียได้ซ่อมเองได้อย่างนี้แล้วกันนะครับพร้อมแล้วไปติดตามรับชมคลิปกันดีกว่า
ท่านใดก็ได้นะครับเผื่อมีความสนใจเอาความรู้นี้ไปใช้นะครับกับตู้แช่ของท่าน ตัวนี้นะครับ คือพัดลมมันดังมากเลยเดี๋ยวผมจะ รื้อออกมานะครับแล้วก็เอามาเสียบปลั๊กให้ท่านผู้ชมดูว่าอาการมันเป็น อย่างไร ก่อนอื่นเราก็นำไขควง แฉกนะครับ นำ มาไขตัวนี้นะครับพัดลมตัวนี้ ซึ่งผมถอดออกไปแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับผมถอดออกไปแล้ว เดี๋ยวจะ ยกพัดลมออกจาก ตู้แช่นะครับ ชักปลั๊กไว้เรียบร้อย นี่นะครับสายไฟครับพัดลมผมก็จะเอาออกมาทางนี้นะครับเราถอดน็อตตัวนี้ออก น็อตจะมี2ตัวแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับก็ ที่บ้านผมมีรุ่นนี้ก็เลยสาธิตรุ่นนี้ให้ดูแล้วกัน พร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะ ให้แม่ มาเสียบปลั๊กให้ดูว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม จะได้รู้ว่า มันร้องอย่างนี้วิธีการทำง่ายๆไม่ต้องเสียตังค์นะครับช่วงของแพง อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัด นี่นะครับแม่ผม แม่เสียบปลั๊กให้ผมที บอกให้ชักก็ชักได้ นี่นะครับ อาการที่ดังมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมก็จะรื้อให้ดูเลยนะครับแล้วก็ใส่ให้ดูเลย แม่ชักปลั๊กเลยครับ แม่ชักปลั๊กแล้ว แล้วเราก็นำไขควงเข้ามาใส่เลยครับ ถอดพัดลมออกก่อนเพื่อความสะดวก
ตกอกตกอีตัวนี้แล้วเปลี่ยนไล่ตังค์มั้งเนี่ย
ราคาผมไม่รู้เหมือนกันไหม
อะไร ตัวนี้
เป็นตัวเมียอยู่ข้างล่างนะครับ ประหยัดเงินไปได้ ในระดับหนึ่ง ไม่ยากนะครับเราก็ชักน็อตออกเลยเอาให้กระจุย
ไปเรียกไอ้
เขียดตะลุยแหลกกันหรือแหลก
ชาขนมเหลี่ยม
ช่วงนี้ของแพงมาก น้ำมันยังแพงเลยฉีดยาแทบจะไม่เหลือนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ต้องทำไง เราไม่ทำแล้วก็ ไม่มีอะไรจะกินกันนะฮะ แยกชิ้นส่วนออกมาเลยไม่ต้องกลัว
แดงก็ไม่ไหม้นี่นะ
ไม่เกี่ยวกับทองแดงนะครับ เราชักออกมาเลยนะครับตัวเนี้ย ทุนออกมาเลย วับเนี่ยฝืดมากๆเลยเห็นไหม
โอ้ยตัวนั้นฟืด
ใช่ครับ
ลูกปืนแตกปะล่ะ
ไม่มีลูกปืนครับ แต่บางท่านถ้าเข้านั้นเขาก็จะเปลี่ยนเป็นลูกปืนนะครับ เราไม่ต้องแปลงเราทำเท่าที่มีเดี๋ยวผมจะอัดจารบีแล้วก็มาประกอบแล้วก็
อ่า
ใส่นะครับ ผมก็ ทำความสะอาดเรียบร้อย ไม่ต้องไปเรียนมากนะครับแล้วเราก็ใส่จารบีทีนี้ขั้นตอนการประกอบนะครับดูง่ายๆ คือฝั่งเนี้ย จะมีรูใช่ไหมครับทุนตัวเนี้ย เพราะว่าเพื่อจะใส่น็อตล็อกพัดลมตัวนี้ เราก็ใส่เลย เสียบมาฝั่งนี้นะครับ จารบี เราก็หยิบทุนมาใส่ ครับ ทีนี้ฝั่งนี้ ดูยังไงนะครับอ้าว ดูยังไงนี่เห็นไหมครับ รูใสใสอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเราก็ใส่ไปเลย แค่เนี้ย แล้วก็หยิบน็อตเข้ามาใส่เลย เข้าเป็นลมเข้านะครับ ใส่ให้ถูก
เออรถติดจะช่วย อะไรจ้า บุหรี่อะไรเลย
เม็ดแดงอะ
จ้ะ รุ่นเดียวก็ลูกเกียดป่ะเนี่ย
นี่ JR
เออ เอ้า ร้านเช้าไม่ปิดพัดลม70 บาท
โทษทีนะครับลืมเปิดไฟ
ขอบคุณมาก เดี๋ยวปิดพัดลมก่อนเอาพัดลมมาละ
ไม่เอาหรอกครับ
เสร็จแล้ว เขา นอนในห้องแล้วมั้งนอนในห้องแล้วติดเอ้ยอาบน้ำจะมั้งลูก อาบน้ำแล้วก็นอนนะ
เดี๋ยวน็อตให้เข้าไปในเหลี่ยมนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราก็ประกอบพัดลมนะครับ
ไปก็ได้มั้ง
บูทตัวนี้นะครับ
สโน่ไปด้วยตะวันไปด้วยโกงเสาร์อาทิตย์เปล่า
เราก็ดูหน้านะครับ ให้จะมีปุ่มมาแล้วก็เสียบเข้าไป
ไปมอเตอร์ไซค์ไปแต่เช้า
ฟึบ เข้าไปเลย พัดลมดูยังไง
แค่นี้
ไม่มีคราบ <laughs> ง่ายๆนะ
ไม่ไกลต้องบ้านเคียน
ประกอบเข้าไปเลย
ไปห้าขาวกินทั้งหน้า ต้องคอย
ไปลองเขาแล้วก็น็อตตัวนู้น
ดูต้องคอยฟังไม่มีวิทยุฟัง ดูวิทยุสักล่าง
ฟังแม่ผมชวนคุยด้วยนะครับแกชอบงานวัด คลิปหน้าผมว่าจะร้องเพลงให้ท่านผู้ชมได้ฟังสักเพลงหนึ่ง ชอบไม่ชอบคอมเมนต์ไว้นะครับ เขียดตะลุยแรกเขียดก็จะตะลุยไปทุกอย่างนะครับ
นี่ก็ มโนดก็รับงานแห่กฐิน
ฝากติดตามเขียดไว้นะครับเพื่อกำลังใจที่เขียดจะทำอะไรนะครับอยากให้เขียดทำอะไรอยากให้เขียดตะลุยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ
วัดอาตมาเชษเลยเนี่ย เอารถไปซ้อมเลยเมื่อวานเนี่ยนั้นมาเนี่ยมาข้อเบอร์โทร
เขียดตอบทุกคอมเมนต์นะครับช่วงนี้เขียด
ไอ้เจ๊
ไม่ได้ทำอะไรว่างๆนะครับฉีดแต่ยาข้าว
อะไรวะไอ้จ้อย บอก นาเร่งมีเบอร์โทรนะเตือนว่าบอกไม่มี
มา อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ เทสให้ดูนะครับสักครู่นะครับ
เฮ้ยถูกละ
อะไรตักน้ำแข็งแม่เสียบปากให้ผมที
เออเห็นนะเห็นนะเออ ผมมาใส่ในนี้
เอ๊ะเอาน้ำขวด10 บาทไปขวด
ไม่มีหมดรถใหญ่ไม่อยู่มาลำบาก
เอา2 ขวดก็ได้ขวดเล็ก2 ขวด
ดังปะครับ
ไม่ดังเลย
นั่นแน่ทำไงกดไลค์ป่ะ โอเคผ่านนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบแล้ว
ชักนะ
เดี๋ยวจะทำความสะอาดโอเคชักปลั๊กเลยครับ
ชักยัง
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้เขียดมาโดยตลอดนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมของเขียดก็500กว่าแล้วแม่ก็ดีใจมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ถ้า
ไม่บ้าไม่บอเลยวัน
สาระดีนะครับก็ ให้ท่านผู้ชมกดแชร์ให้ผมทีนะฮะให้ ท่านผู้ชมร้านค้าเนี่ยร้านเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยแบบเราไม่ต้องไปเสียค่าแรงช่างอะไรประมาณนี้นะครับ มันง่ายๆนะครับเทคนิคในการดูแลพัดลมนะครับ
ไอ้หรือไปไหนนี้
ไปไหนไม่รู้ตังค์พอให้ไว้ที่มันเหลือ26
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บาท